สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินเที่ยวงานวัดกันดีกว่านะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดปากบ่อนะคะ เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถนั่ง บี ที เอส มาลงสถานีศรีอ่อนนุชแล้วต่อด้วยวินมอเตอร์ไซค์นะคะ มาลงปากซอย สามสิบห้า ได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆตามมาเลยนะจ๊ะเพื่อนๆงานนะคะเขาก็จะมีทั้งหมด เก้า วัน เก้า คืนนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะเพื่อนๆงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ วัดปากบ่อนะคะ เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครนะคะ ไปกันจ้าเพื่อนๆตามมาปิดทองฝังลูกนิมิตด้วยกันดีกว่านะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่สะดวกมานะคะ ก็ขอพรตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็พาเพื่อนมาเที่ยวงานอีกหนึ่งงานวัดนะคะ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินหาของกินกันดีกว่านะคะ ภายในงานนะคะ ของกินเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะซื้ออะไรดีนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แพงเลยนะคะ เพื่อนๆห้าบาทสิบบาทก็ยังมีเลยนะคะ เพื่อนๆไก่ทอดนะคะ ลูกชิ้นปิ้งไข่ปิ้ง หรือว่าจะเป็นหอยทอดผัดไทยนะคะ งานวัดร้านขนมจีนก็มานะคะ เพื่อนๆเดินเดินอยู่หิวก็แวะกินกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆขอฝากเป็นอีกหนึ่งงานวัดสำหรับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ งานวัดปากบ่อเขาก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเพื่อนๆอย่าลืมตามมากันนะคะเพื่อนๆ